ผ้ายางเลาะวงเรื่อยๆ เสื้อผ้ามันเป็นแหล่งรวมเสื้อผ้าแฟชั่นครับประตูน้ำ ตัวนี้เป็นเสื้อยืด เหมือนกันแต่ละร้านราคาจะไม่เหมือนกัน อันนี้ส่งอยู่ที่ร้อยสิบ เสื้อยืดส่งอยู่ที่ร้อยสิบ อันนี้เป็นผ้าฟอก อันนี้แขนกุดเกลือนครับ แขนกุด อันนี้เป็นเสื้อยืด ผ้าฟอกครับ สวยๆแบงคอก มีหลายลายครับ เสื้อผ้านี่หลายครับ ยางจนเมื่อยไปแล้ว เสื้อครอป ครอปกระดุมหน้า ก็มีหลายแบบ นี่เป็นเดรส <coughs> เดรส นี่กระโปรง
ไอ้อินเดียมันซื้อไหม
ครับ ใครที่ชอบสไตล์นี้ครับแฟชั่นนี้
อ๋อแต่คนจีนมันจะซื้อฝากไอ้เป็นเพื่อนมันต้องเอานะครับ